อ้าว เตรียมตัววิ่งเลย <laughs> นะ โอ้ เตเนาะ <laughs> เกือบบอกเนาะ เกือบบอกไปจามเอาน่ะ อ่า เจ้าเต ไปจามลืมไปโชว์เนี่ย เอาเอ๊ะ หันหน้าประจำถ่ายรูปปันเอ๊ะ เออเออโอเคโอเคเอาแบบนั้นโอ้โหสวยงามมากเลยเอาเลยเฮ้ยอ่ะเจ๊โทรมาแห่งแล้วนะฮะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลว่าเฮ้อฮัลโหลอ๋อเจ้าอ๋อมีมีอยู่อ๋อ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 ค่ะอ๋อค่ะกระสอบอ๋ออ๋ออ๋อกำมาป่ะนั้นก็ไปบ่เฮากำแกเอาเมื่อส่งปันคณะวันนั้นน่ะอ๋อค่ะอ๋อค่ะไข่ไก่ได้เอาค่ะน่ะอ๋ออ๋อค่ะแล้วก็เอากึ่งก็ไรเนาะหาแก่นเศร้าอะไรเงี้ยแต่บ่เอาเป็นเพียงของเด็กถูกกะแทงรายบาทนั่นเพราะหาแก่นเช้าในเด็กตกก็หือเป็นแพงได้ร้อยสิบเอากึ่งก็ไรให้ไหนคะไรคะแล้วว่าคันไรก็ห้าสิบห้าอ๋ออ๋อกึ่งแพงเนาะอ๋อค่ะอ๋อค่ะกำเมื่อส่งปันคณะวันนั้นน่ะอ๋อค่ะอ๋อค่ะโจมค่ะพี่ออนอ๋ออ๋อเอ๊ะเฮ้อหนาว <laughs> เอามาไว้เอ๊ะอันตีอันนั้นไหมมาไว้เอ๊ะซากคนหูไหมเนี่ย หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะพี่ยุพา พี่ยุพาสมนึกหวัดดีค่ะพี่หวัดดีสิบแปดดวงตาจากเมืองฝางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เอวันนี้วันนี้หลังจากที่ฝนตกบรรยากาศดีมาก <laughs> พามาเที่ยวชมบนดอยอีกแล้ว <laughs> ตรงนั้นเป็นยอดดอยผ้าห่มปกค่ะ ตรงนั้นนะดอยดอยที่ทับซ้อนตรงนี้นะคะ ก็คือยอดดอยผ้าห่มปก ดอยผ้าห่มปกก็จะสูงอันดับสองของดอยอินทนนท์ที่เชียงใหม่นะคะ แต่ว่าดอยผ้าห่มปกนี่จะอยู่ที่เมืองฝางนะคะ เป็นอันนี้ <laughs> สูงมาก ข้างบนก็จะมีดอกกุหลาบพันปี แล้วก็ มันมันจะเป็นอุทยานแห่งชาติเนาะดอยผ้าห่มปกเขาจะไปกางเต็นท์นอนในช่วงของเอ่อ เอ่อตอนหน้าหนาวแบบนี้นะคะ ก็คือสิ้นสิ้นปีอะไรแบบเนี้ยคนก็จะขึ้นไปเที่ยวแล้วก็ไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นก็จะมีทะเลหมอกแล้วก็ จะมองเห็นในตัวเมืองฝางเหมือนกันนะคะ โอ้โห <laughs> เดินขึ้นมาแค่นี้ก็เหนื่อย สวัสดีค่ะ อันนี้อันนี้ขึ้นมาที่วัดแถวบ้านนะคะ วัดที่บ้านขึ้นมาประมาณห้าสิบเมตรนะคะห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็จะถึงรั้วของวัด แล้วก็จะมองเห็นในตัวเมืองฝาง ในเมืองฝาง นี่ใกล้จะเห็นในตัวเมืองฝางแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ยุพา พี่ยุพาอยู่จังหวัดยุวภาสมนึกนะคะ อยู่จังหวัดไหนคะพี่ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะพี่ ไม่ได้มาขึ้นไลฟ์ประมาณ สองสาม วันละ <laughs> ก็ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อย มันเป็นปลายฝนต้นหนาวเนาะ ถ้าเป็นออกพรรษาแบบเนี้ยเมืองฝางจะหนาวมากนะคะ อันนี้อันนี้เริ่มเริ่มใกล้จะหนาวละ <laughs> โอ้ตรงนั้นเมืองฝางนี่เป็นเมืองเกษตรนะคะพี่ <laughs> เนี่ยส่วนมากก็จะมีแต่ทุ่งนาต้นส้มเนี่ยมีมีแต่สวนส้มนะคะ เขาจะปลูกส้มเอ่อเยอะมาก แล้วก็ <coughs> อีกหน่อยเขาก็จะเอาข้าวออกเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็จะปลูกหอมหัวใหญ่นะคะหอมหัวใหญ่เยอะมากที่เมืองฝาง กระเทียมหอมหัวใหญ่ โอ้ย เอ๊ะเหนื่อยไหม <laughs> เอ๊ะเหนื่อยป่ะ สวัสดีค่ะ เออปอละขี่เอ๊ะขี่เล่นแถวๆเนี่ยมาต้องไปแล้วพี่จำไล่แถวๆนั่นเอง นี่วันนี้วันนี้อากาศดีนี่ เอ่อตัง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 สวัสดีค่ะน้องตังตังขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะโอ้โหพี่จำก็ไม่ได้ไลฟ์หลายวันแล้วนะ เอาไม่ได้ไลฟ์หลายวันละ วันนี้เอ่อตอนกลางวันฝนตกฝนตกมากนะแล้วก็เอ่อตอนนี้ก็ฝนหยุดตกแล้วก็พามาชมวัดแถวแถวบ้าน <laughs> เอ๊ะอย่าไปไกลเนอะอย่าพงเมื่อเธอเนอะเอ๊ะเนอะ รอประจำก่อนนะ <coughs> อันนี้ก็ อ๋อ กรุงเทพ กรุงเทพค่ะ อ๋อ อยู่กรุงเทพ กรุงเทพก็ยังไม่เคยได้เที่ยวนะคะ จามก็ไปครั้งก่อนก็ไปแถวประตูน้ำ แล้วก็ไป ตอนนั้น ตอนนั้นนั่งเครื่องจากเชียงรายไป ไป เอ่อ ไปประชุมนะคะ ไปประชุมที่ภูเก็ตเนาะ แล้วก็จากภูเก็ตมาลงที่ อ่า สนามบินในกรุงเทพใช่ไหมคะ ก็ว่าจะไปนั่งรถไฟฟ้าแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ไปเลยนะ <chuckles> อยากไปนั่งรถไฟฟ้ามาก <chuckles> ยังไม่เคยขึ้นรถไฟฟ้านะคะ แล้วก็อยากไปเที่ยววัดในกรุงเทพมากนะคะ เอ่อ วัดมีแต่วัดสวยๆ แล้วก็มีวัดแบบประวัติศาสตร์แบบสวยๆ แบบเนี้ยค่ะ อยากไปเที่ยวมาก ตังก็ไม่ได้เว้นเป็นเดือนแล้วจ้า เอ๊ะ รถมากะทั้งปุ้นเร็วๆๆๆ ไปอีก ไปอีก เดี๋ยวรถปั่นกะอีกกะอีก <chuckles> อ๋อ ใช่ พี่จามก็ไม่ได้แวะนะ ช่วงนี้พี่ต้นก็ช่วย แต่พี่ต้นก็ไม่ค่อยสบายแบบนี้นะคะ อืม พี่ต้นก็ไม่ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำงาน แล้วก็แกไม่ค่อยสบาย อืม ก็เลยจะ พี่จามก็ไม่ได้เว้นเหมือนกัน <chuckles> อันนี้จะเป็นเขาจะตัดดอยแล้วก็ขึ้นไปถึงข้างบนนะคะ ก็จะเป็นอุโบสถแล้วก็เจดีย์แล้วก็องค์พระยืนองค์ใหญ่นะคะ แล้วก็ถ้าเราจะไปตามถนนเส้นนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะถึงที่ร้านกาแฟแล้วก็ อ่า เป็นวัดเหมือนกันนะคะ มัน มัน มันเป็นวัดแบบวัดป่าเนาะ เมื่อก่อนมันจะมีดอยแล้วก็มันเป็นวัดร้างนะคะ อืม เมื่อก่อนเป็นวัดร้าง แล้วเขาก็มาสร้าง มาสร้างหมู่บ้าน มาสร้างบ้านกันเยอะนะคะ แล้วก็เขาก็ทำวัดขึ้นมาใหม่ เอ่อ เขาก็มาสร้าง เอ่อ เจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ ก็คล้ายๆวัดคนจีนเหมือนกันนะคะ <coughs> หวัดดีเจ็ดดวงตาแล้วก็สองดวงใจนะคะ โอ้ ลมเย็นดีมาก <chuckles> ตอนนี้อากาศเพิ่ง เพิ่งแบบ เพิ่ง เพิ่งมองเห็นใน ในแบบ แบบอากาศดีนะคะ เพราะว่าถ้าฝนตกนี่มันจะมัวหมดแล้วมันจะมองไม่เห็นเลยนะคะ เอ่อ แต่ที่วัดนี่มัน มันสูงเนาะ เอ่อ มัน มันสูง อันนี้ก็จะเป็นภายในหมู่บ้านที่ เอ่อ จามอยู่นะคะ เมื่อก่อนแถวๆนี้ก็จะเป็นป่าลิ้นจี่นะ มีแต่ลิ้นจี่แล้วก็ลำไย โอ้โห เมื่อก่อนมันไม่มีบ้านคนแบบนี้เนาะ เอ่อ จามก็มาอยู่นานแล้วนะ ตั้งแต่อายุได้สองขวบก็มา แล้วก็มาสร้างบ้านอยู่ที่นี่เลย <chuckles> ก็มีแต่ป่าแต่ แต่ดอยเนาะ เอ่อ ไม่ ยังไม่มี เขา เขายังไม่ตัด ตัดขายนะคะ เอ่อ ที่ดินก็ถ้าเป็นด้านล่างนี่มันก็จะแบบเท่ากันหมด แล้วก็ที่ดินรู้สึกจะแพงนะคะ ตอนนี้ก็ เอ่อ งานละ สามแสน โอ้โห <chuckles> ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ งาน สามแสน กว่าจะซื้อที่ดินหนึ่งงาน แล้วก็มาสร้างบ้านอีกนี่ก็ โอ้โห พี่วัน พี่วันสวัสดีค่ะพี่ เอ่อ เอฟ ซี พี่วันพาไปตลาด ขอบคุณค่ะพี่วัน ขอบคุณเลิฟที่สามค่ะพี่ ไอ้อย่าเพิ่งเมื่อแต่นะเลยตั้งบนไหนก่อนเนอะโอเคไหมหรือว่าเอ๊ะใครอยากเมื่อแล้วเหรออย่าพงเมื่อเตอนะเลยตั้งบนเดี๋ยวกันเมื่อจำประจำเนอะ ขอบคุณค่ะพี่วันพี่วันเลิฟสามค่ะพี่ โอ้ไม่ <laughs> จำก็ไม่ได้มาไลฟ์นานแล้วค่ะพี่ อันนี้ก็เป็นในในทุ่งนาของในอันนี้อันนี้อันนี้มองเห็นในตัวเมืองฝางค่ะพี่อ่าตรงนี้อ้อนี่ตรงนี้ถ้าเป็นตึกตรงนี้นะที่จามชี้ตรงนี้ก็เป็นตึกของโรงพยาบาลในตัวเมืองฝางนะคะเอ่อตึกตึกสูงมาก <laughs> สูงกว่าคนอื่นเลยนะ แล้วก็ใกล้ๆตึกก็จะมีโรงเรียนเอกชนนะคะ ก็จะเป็นลูกหลานคนรวยแบบเนี้ย <laughs> ถ้ามีตังก็ไปเรียนคนค่าเทอมมันแพงเนาะแต่ว่าเนี่ยจามก็ส่งแถวแถวบ้านไม่ได้ไม่ได้ไปเอาลูกส่งไปทางนู้นนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆ วันนี้อากาศดีนะคะ อากาศดี อากาศเย็นสบาย เนี่ยถ้าข้ามดอยไปนู่นก็จะถึงในตัวเมืองเชียงรายนะคะเออมันจะเป็นอีกอำเภอหนึ่งเนาะถ้าถ้าไปตรงนู่นนะคะอ๋อถ้าไปข้างหลังดอยตรงนู่นอะไปเรื่อยๆก็จะเป็นในตัวเมืองเชียงรายแล้วนะคะ <coughs> แต่ก็ไกลเนาะไปขับรถไปประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็ถึงแม่สายท่าขี้เหล็กนะคะ อ๋อแต่ถ้า จากบ้านจามไปเชียงใหม่ก็ประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะคะเอ่อไกลเหมือนกันไกลมาก <laughs> มันเป็นอำเภอติดชายแดนแล้วก็ เอ่อมันจะไกลไกลจากตัวเมืองมากนะคะ แต่ว่ามันมันมันติดกับเขตของจังหวัดเชียงรายเนาะ <coughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ มาชมบรรยากาศยามเย็นด้วยกันนะคะ ก็ยังแดดอยู่นะ ยังมีแดดอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ <laughs> เอ๊ะระวังลมนะเนอะ พี่วัน ขอบคุณมากๆค่ะพี่วัน วันนี้ก็มาไลฟ์ไม่นานนะคะ เดี๋ยวจะไปส่งลูกที่ <coughs> โรงเรียนโรงเรียนจีนนะคะ มาไลฟ์วันละนิดพอแล้วนะ เมื่อวานจามก็หยุดไลฟ์ไปสองวันนะคะอ่าน้องตังตังตัง T A N G T A N G หวัดดีค่ะพี่เสือเย็นหวัดดีค่ะพี่ โอ้โห กว่าจะได้มาขึ้นไลฟ์ค่ะพี่ <laughs> ใช้เวลานาน จามก็หยุดไลฟ์ไปสองวันแล้วค่ะพี่ หยุดไลฟ์ไปสองวันแล้ว หวัดดีสองดวงตาแล้วก็สี่ดวงใจนะคะ เอ่อ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างสบายดีกันไหมคะ โอ้โห จามก็ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วนะ ช่วงนี้ก็เหนื่อยมากไปทำงานเหนื่อยมากนะคะ ถ้าเป็นช่วงปิดเทอมยิ่ง ยิ่ง ยิ่งแล้วใหญ่นะคะ ยิ่งเหนื่อยมาก เอ่อ พี่เสือเย็นนะคะ จาก เอฟ ซี พี่วันนะคะ แล้วก็พี่ว่านนะคะ จากพี่เสือเย็นนะคะ ขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะ เย็นวันนี้ทำกับข้าวอะไรกันบ้างคะเอ่อ จามก็ไลฟ์ไม่นานประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แต่ว่าเอ่อ สามสิบ นาทีนั่นแหละ <laughs> อันนี้ก็ปาเข้าไป สิบสาม นาทีแล้ว ก็มาชมบรรยากาศยามเย็น เพราะว่าบางทีเอ่อ จามก็ช่วงนี้จามไม่ได้ค่อยขึ้นไลฟ์ตอนกลางคืนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เอ่อ หลังจากไปส่งลูกที่โรงเรียนจีนเสร็จก็ได้รอลูก แล้วก็กลับมาถึงบ้านประมาณสองทุ่มกว่าแบบนี้นะคะ ก็ ก็เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์ตอนกลางคืน ก็จะมาไลฟ์ตอนเย็นๆแทนนะคะ แต่ว่าบางทีก็ เอ่อ ไม่ค่อยทันเท่าไหร่อ่ะ <laughs> สวัสดีน้องจาม <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ต้น โอ้โห วันนี้เป็นยังไงบ้าง สบายดี เอ่อ ขึ้นไหม โอ้ ตอนแต่ตอนกลางวันฝนตกเยอะมากค่ะพี่ วันนี้ก็ไปอำเภอเหนื่อยมาก ที่จริงตอนแรกก็ว่าจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์แล้ววันนี้ โอ้โห เหนื่อยมาก ไปอำเภอนี้มัน โอ้ ไม่ มันไม่ใช่อำเภอยิ้มนะ <laughs> มันเป็นอำเภอแบบ โอ้โห น่าเคร่งเครียดเลยนะ เอ่อ มันคนเยอะเนาะ ในช่วงนี้มีคนไปทำเอกสารทำเรื่องบัตรอะไรกันเยอะมาก อืม นั่นแหละ ก็ได้คิวที่ ยี่สิบสี่ แต่ว่า เอ่อ มันจะ มันจะมีสามอย่าง อ่า คิวที่ขอใบทร เขา เขาจะจำกัด หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คิวต่อวัน อ่า แล้วก็จะมีคิวที่ไป ไปเพิ่มเติม เพิ่มเติมตัวหนังสืออะไรในใบ ใบเกิดอะไรแบบเนี้ย เอ่อ ก็จะจำกัดวันละ ยี่สิบ คิว <laughs> ทั้งอำเภอเลยนะ เออ หลายหมู่บ้านเลย มันก็ต้องไปแย่งกันเอาคิวอะ เออ แล้วก็จะมีคิวที่ไปพบปลัดอีกแบบเนี้ย โอ้ ก็ได้วันละไม่กี่คิวเองเหนื่อยมาก <laughs> ไปทำบัตรก็ไม่ง่ายนะคะ โอ้ ทำยากมาก ต้องใช้ตังค์อีก สวัสดีพี่เสือเย็นนะคะ สวัสดีพี่วานนะคะ จากพี่ต้นนะคะ อ่า พี่ต้นนะคะ จาก เอฟ ซี พี่วันพาไปตลาดนะคะ ขอบคุณสี่ดวงตาแล้วก็หกดวงใจนะคะ ในเย็นวันนี้นะคะ เอ่อ ก้อนเมฆก็ใหญ่มาก <laughs> ตรงนั้นน่าจะเป็นดอยใหญ่เหมือนกันนะคะ ก็ เอ่อ มันจะมีทางหนึ่งก็คือไปทางบ่อน้ำมันนะคะ ที่จามไปถ่ายนะ ทางนู้นก็คือบ่อน้ำมันนั่นแหละ เอ่อ แต่ถ้าไปเรื่อยๆก็เราก็จะไปเจออำเภอแม่สวยนะคะ ก็จะเข้าสู่อำเภอเชียงราย ไม่ แม่สวยนี่เป็น เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงรายนะคะ มันเป็นเขตติด เอ่อ ติด ติดต่อกันกับ เอ่อ บ่อน้ำ เอ้ย บ่อน้ำมัน <laughs> บ่อน้ำมันเมืองฝางนะคะ ที่จามไปถ่ายวิดีโอลงวันนั้นนะคะ เอ่อ ที่เขาจะมีแท่นเจาะน้ำมันเมืองฝางนะคะ อ่า บอนอนุโซ ใช่ไหมคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สิบหกดวงตา จากเมืองฝางนะคะ เมืองฝาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้ก็ยามเย็น <laughs> ก็มีอากาศดีนะคะ ไม่มีฝนแล้ว ฝนตกแค่ช่วงกลางวันนะคะ เอ่อ ตกกลางวันเยอะมาก <laughs> ตอนเย็นก็เลยทำให้ เอ่อ มองเห็นใน ในทั่วเมืองฝางนะคะ ถ้ามีที่ดินแถวๆในทุ่งนานี่ไปสร้างบ้านก็ เอ่อ จะได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะคะ โอ้โห แต่ แต่ถ้า แต่ถ้าเราอยู่ข้างบนนี่จะดีกว่าเนาะ เอ่อ ถ้า ถ้าสร้างบ้านบนดอยแบบเนี้ย โอ้ เอ๊ะ เหนื่อยไหม เอ๊ะ นะพักก่อนนะ อย่าเดิน เดี๋ยวขี่ก็ขี่มาดีๆเถอะนะน่ะ กับเอ๊ะเป็นโรคมาน่ะ <laughs> นี่ใกล้จะออกพรรษาแล้วนะคะ ก็จะมีงาน เขาก็จะจัดงาน เอ่อ จัดงานประเพณีนะคะ ปอย ปอยเตียนนะคะ ปอยเตียนก็คืองาน งานแห่ แห่ต้นเทียนเข้า เข้าวัดนะคะ ก็ อืม เขาจะทำสวย สวยงามแล้วก็ อืม ใส่ เอ่อ จะเป็นประเพณีของชาวไทยใหญ่เนาะ แต่ถ้าเป็นช่วงนี้ของคนเมืองเหนือก็จะเป็นงานสลากนะคะ ก็คือตานให้ อ่า ไป ไปทำบุญนั่นแหละที่วัดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกวยสลาก เป็น อ่า เป็นข้าวของ ของกินอะไรมาม่าปลากระป๋องอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าของกินเป็นกระเทียมเป็นอะไรเขาก็จะใส่เป็นก๋วยนะคะ อ่า ก๋วยสลาก ก็คือจะจับฉลากกัน <laughs> เอ๊ะอย่าปันยุ่งครบเด้อ ไม่นะนั่นเอ๊ะนางกว่านะ เอ๊ะจอหันอันนั่นห้องบ้านฟางนั่นน่ะโรงเรียนโรงเรียนของนั่นน่ะโรงพยาบาลฟางมีติดตึกกันนั่นนี่เอ๊ะดองหัน แล้วก็โรงโรงเรียนของปีฟ้านั้นมีตึกปุ่นในนั้น เห็นไหม โอ้เฮือนนี่เอ๊ะหลังไหลจี้เด้อลูก หลังคาเฮือนเอ๊ะมีไหนหลังคาเฮือนปลาคำอ่ะ <laughs> นี่วันวันนี้ก็สลักที่น่าจะเป็นวัด แม่มาวนะคะวัดแม่มาว เห็นเขาตีกลองกันอยู่ สวัสดีค่ะเย็นแล้วนะคะก็ทานข้าววันนี้ทำกับข้าวอะไรคะพี่ต้น <chuckles> นั่นยุงเริ่มมาหาประจามละ นั่นน้องเอน้องเอไปมาแล้วนะ <chuckles> เอ๊ะจ่องชอบ อืมฮะ อ๋อเอ๊ะอยากมาหาเนาะค่ะเหมือนเอ๊ะมาซื้อนั่นน่ะ อ๋อเป็นคนใจ <laughs> อืมอ๋อเป็นคนใจ <chuckles> <chuckles> หือ <chuckles> เอ๊ะเรามังขาโอนเด้อ <laughs> พี่ต้นหัวเราะ อันนี้เป็น อืม มาปั่นอะไรนะ เขาเรียกว่าสเก็ตบอร์ดใช่ไหมคะ ปั่นไปปั่นมาแล้วก็มันจะขามันจะอ่อนแรงแล้ว <chuckles> เอ่อ น้องได้ทานอะไร อืม ทานข้าวแล้วค่ะพี่ เมื่อกี้กลับมาบ้านเหนื่อยมากก็เลยทานข้าวแล้ว เพราะว่าตอนกลางวันไปที่อำเภอก็ไม่ได้ทานอะไร กินขนมนิด นิดเดียวค่ะพี่ แล้วก็กลับมาบ้านก็หิวข้าวมากก็เลยกินอะไรนะ เอ่อ ถั่วพูนะคะ หรือเต้า เขา เขาเรียกว่าเต้าหู้เนาะ เต้าหู้แบบสีขาวๆค่ะพี่ มันจะเป็น อ่า ที่เขาผัดใส่อะไรนะ ผัดใส่ไข่อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ใส่พริกลงไปด้วย ทานข้าวเรียบร้อยแล้ว <chuckles> ทานข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ <chuckles> อย่าทานข้าวดึก เอ่อ ไม่งั้นจะอ้วน ต้อง ต้องกินก่อนหกโมงเย็นนะ <chuckles> เอ่อ พี่ต้นทำกับข้าวอะไรคะวันนี้ วันนี้รู้สึกเหนื่อย เหนื่อยมาก ตอนแรกว่าจะไม่ไลฟ์แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะปล่อยเวลานานไปอีกแบบนี้ ถ้าไม่ทันจริงๆ หรือว่า แต่เมื่อวานจามก็ไม่ทันค่ะพี่ ตอนแรกก็ว่าจะมาไลฟ์อยู่นะ เมื่อวาน เอ่อ ก็ไปส่ง ไปลูกไปถ่าย เขาเรียกว่าถ่ายรูปหน้านิ้วเนาะ เพื่อที่จะไปเดินเรื่อง เรื่องบัตรแบบเนี้ยค่ะพี่ ถ้าไม่ ถ้าไม่ไปถ่าย ไม่ทำอะไรไว้ก็ไม่ได้ อืม เนี่ยเขาทำปอยเนี่ย มันจะมีงานประเพณี เขาตีกลอง แม่กำลังจะไปตลาด <chuckles> โอ้ย นี่ก็เหนื่อยเหมือนกัน เดี๋ยว เดี๋ยวจะเดินกลับแล้วนะคะ โอ้ย เจ๊ใครเลยน้องเอนะ <chuckles> อืม <chuckles> ไม่ดาวก็ไม่ได้นอน <chuckles> เออหนาว ฝนตกแค่นี้นะคะน้องบ่ไม่ค่ะเนาะ อันนี้โลแม่ ไปเอ๊ะ เอ๊ะกลับแล้วบอกไป ค่ะ ก็จะเดิน จะเดินกลับ กลับแล้วนะคะ อ่ะ นี่ อันนี้วันนี้ แต่วันนี้ไม่ได้เอาไม้อันนั้นมานะ <chuckles> อันนี้เป็นขาตั้งกล้องอีกอย่างหนึ่งก็คือใหญ่มากแล้วก็หนักหนักด้วยนะแบบนี้ <laughs> อยากก็เอ๊ะระวังล้มนะ มาขับไว้นะนะมันขับไว้แล้วเนาะ อืม <chuckles> ไปแล้วนะน้องเอไปแล้วเด้อ <chuckles> ไปเอ๊ะบ๊ายบายน้องเอก่อน <chuckles> <clears throat> <chuckles> ปั่นสเก็ตไวมาก ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะเดินกลับบ้านแล้วก็ลงไลฟ์แล้วค่ะพี่ โอ้โห วันนี้เหนื่อย <chuckles> เหนื่อยมาก นี่อะนี่รู้สึกเหมือนอากาศเริ่มจะเย็นลงแล้วค่ะพี่ที่เมืองฝางนะ เพราะว่ามันจะเป็นปลายฝนต้นหนาวเนาะอืมเนี่ยถ้าถ้าเป็นเนี่ยอยู่แถวแถวเนี่ยที่วัดเนี่ยโอ้เริ่มเย็นแล้ว โอ้ <chuckles> ถ้าอากาศเย็นก็เริ่มจะง่วงนอน <chuckles> อากาศเริ่มจะเย็นแล้วนะคะ ถ้าถ้าถ้าเป็นดอยอ่างขางนี่จะหนาวกว่านี้อีกนะเอ่อเพื่อนที่บนดอยนี่บอกว่าถ้าจะอาบน้ำนี่ต้องมีเครื่องทำน้ำอุ่นหรือว่าต้องอาบช่วงที่มันแดดร้อนๆก็คือตอนกลางวันเนาะถ้าอาบตอนเย็นนี่มันจะไม่ไหวนะ <chuckles> ก็คือจะไม่อยากอาบน้ำเลย อุ้ย อุ้ยอันตรายมาก อันนี้อยู่อยู่อยู่ใต้ต้นไม่ได้นะคะ โอ้แต่แต่นี่เขามาแกะแล้วนะ ถ้าอยู่ใต้ต้นนี่ระวังหน้าน่าจะเป็นแบบโดนหนามแน่นอน <chuckles> โอ้เจ็บมาก โอ้ย โอ้โหเจ็บมาก <chuckles> เลยค่ะพี่โอ้ ถ้าถ้าถ้าเราจะมาเอานี่นะต้องใส่ถุงมือค่ะพี่เนี่ยโอ้ โอ้โหหนามเจ็บมาก นี่ อุ้ย <chuckles> อยู่ไม่ได้แล้วนะ <chuckles> อยู่ไม่ได้แล้ว ไม่งั้นมันมันมันจะหล่นตกลงมาแบบนี้ถ้าถ้าโดนหัวนี่รับรองว่า <chuckles> มีเลือดออกแน่นอน โอ้โหหนามทิ่มเจ็บมาก มันเป็นเกาลัดป่าใช่ไหมคะแบบนี้เนาะเกาลัดป่า เอ๊ะอย่าขับไว้เด้อระวังล้มเด้อ เอ๊ะอย่าขี่ไว้ เฮ้ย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  เอ๊ะประจำบอกว่าอย่าขี่ไว้นั่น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  <chuckles> ป้าจามบอกว่าอย่าขี่ไว <chuckles> ไม่ค่อยฟัง อืม <clears throat> เอ๊ะอยากเข้าไว้ไปจำบอกแล้วได้ยินไหม กำเอ๊ะกิ่งลงกาบุญเดี๋ยวแขนขาหักนะได้ยินไหม อย่าไปถูกับดิ๊กๆปล่อยกับให้นั้นได้กะ กำรถขึ้นมานะรถยนต์ที่ขึ้นมาแทงนั้นน่ะกำเอเบรกต้านนั้นน่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ <chuckles> ไปทานข้าวแล้วก็พักผ่อนด้วย เดี๋ยวจามจะลงไลฟ์แล้วนะคะ นี่ช่วงนี้ดอกอันนี้เยอะมากค่ะพี่เนี่ย ตัวเหลืองๆเนี่ย ไม่รู้ว่าดอกชื่อว่าดอกอะไรนะ ปวดแขนมาก <chuckles> เอ๊ะ อย่าเพิ่งข้ามถนนเด้อ อาจจะตาลายแล้ว <chuckles> ขอบคุณค่ะพี่ ถ้าอย่างนั้นจามจะขออนุญาตขอตัวลงไลฟ์ เดี๋ยวจะเดิน จะวิ่งข้ามถนนก่อนนะ เอ่อ ช่วงนี้รถเยอะมาก <chuckles> ขอบคุณค่ะพี่ ถ้าอย่างนั้นจามขออนุญาตขอตัวลงไลฟ์นะคะ ก็พักผ่อนด้วยในช่วงของวันนี้ เย็นวันนี้นะคะ พักผ่อนด้วยนะ สวัสดีค่ะ